ครับ คันนายาวก็มีบางเขน
อืม
ครับ แล้วก็มีนบุรี ครับผมแล้วก็มีไม้ระหว่างพิจารณาต้องปีอยู่ต้องไม้ใช่ไหมปีก็รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
เอาไม่รู้ <laughs> กล้องไอ้เนี่ยกล้องบริษัทโตโยต้าลิสซิ่งหนึ่ง
อืม
อ่าครับผมแล้วก็ กล้องใน ไอ้นี่นันนภัส กับพวก นะ ครับ กล้องสร้างแกล้งเจียงไหม
ตั้งแบงค์เชียงไหม
ครับ
พี่ไม่ได้ไปฟังการพิจารณา
ไม่ผมไม่รู้เรื่องเลย
เออแต่อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยปีดูนะไหมอ่ะผมไอ้ไอ้ไอ้ปีเนี่ยนะ
อืม
ครับเนี่ยคือ
ที่ผมทำบันทึกไว้เนาะทั้งหมดห้าหมายอ่ะ ก็คือต้องพี่ต้องต้องเซ็นตรงนี้ครับเซ็นเซ็นรายชื่อรับทราบ ครับ ไม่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 เซ็นนะพี่นะ ครับ ครับแล้วก็อันนี้บันทึกจับกุมนะพี่นะ อ่าตอนนี้ภาพถ่ายประกอบการจับกุมครับพี่ อันนี้จะพี่ต้องเซ็นไหมครับไม่เซ็นนะครับ ครับแล้วก็อันนี้หมายจับทั้งห้าหมายจะให้ลงลายมือชื่อรับทราบไม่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 ขอเซ็นเนาะ ครับไม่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 เซ็นเนาะโอเคห้าหมายนะครับ โอเคนี่เป็นรูปพี่เนาะ ครับไม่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 เซ็นลายมือชื่อนะครับโอเคครับพี่ขอบคุณมาก